สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับภู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้ผมก็ออกมาข้างหน้าแล้วนะ FC ไม่ใช่นะ ออกมารอบสอง เดี๋ยวเดินไปที่นั่นแหละนะฮะ อากาศร้อนมาก นี่โปรยเหรียญใช่ไหมเนี่ย โอ้ โปรยเหรียญจริงนะ โปรยเหรียญนะ มันทำเป็นเหรียญนะ
ใช่
ทำได้เยอะ
มีหลายแบบนะ
เอาฉลากกินแบ่งก็ทำได้เหรอ
เดี๋ยวตามไปน้องปอน ไปชำระสองอันนั้นให้เสร็จก่อน
ทำได้เยอะแล้วเนาะ
เอาไปเทหลายกล่องแล้วนะ
อ๋อ อันนี้นะครับผม ขอ อันนี้ทำน้ำไหมเนี่ย
ทำ
ชาเย็น
เอาชาอะไร
ชาเย็น ชาเขียว
ชาแดงไม่มี ขออภัยด้วยนะ
ไม่เอา เอาชาเขียวนี่แหละ
ชาเขียวที่ทำไปแล้ว เลี้ยงหมดแล้วนะ
อันนี้ผมจ่ายตังค์เองแหละนะครับผม
เลี้ยงหมดแล้ว
ไปไหนบ้าน โอ้ สบายจัง ทำอะไรอยู่
ไปเพิ่งตื่นมาเนี่ย
อะไร ฮะ
มันจะบี้ไปไหน
ไม่รู้สิ
มันอยู่ในป่ายาง
อะไรนะ
เห็นในมันจะบอกทำคลิปอยู่ในป่ายาง
ทำคลิปป่ายางนี่นะ อ๋อ เมื่อเช้านี้ไปไหนมานะ
ไม่ได้ไปไหน ก็นั่งอยู่เนี่ย
ก็เห็นใครไปที่ สพอ.
ไม่ได้ไปกับเขา ตรงนี้ไม่มีใครได้ไปเลยมีย่าอุ้มไปคนเดียว
เหรอ อ๋อ ตอนนี้อากาศร้อนเนาะ มีกล้วยด้วย
กินได้เลย
ฮะ
สุกแล้ว
สุกด้วยเหรอ
มันร่วงแล้วน่ะ
มันยังเขียวอยู่นะ
เอาก็กล้วยสุกเขียว
จริงเหรอ อ๋อ FC กล้วยสุกเขียวนะครับ ลองให้แม่บุญถิน <laughs> ได้ดู นะครับ กล้วยสุกเขียวจริงไหม
มันก็กล้วยสุกเขียวจริงๆ มันทำไมจะไม่สุก นี่ไง นี่มันสุกแล้ว
สุกแล้ว
มันทำไมจะไม่สุกนี่อ่อนแท้ ไม่เคยกินหรอกกล้วยสุกเขียวนะ
ปกติสุกเหลืองอะกินนะ
มันสุกจนหล่นแล้วนะ
เมื่อเช้าเนี่ยแม่บุญถินไม่ได้ไปกับเขาหรอ
ไม่ไป
อ้าว เขาไปกันเยอะไหม
เขาบอก เขาไปเยอะอยู่
ไปเยอะอยู่เหรอ
ถ้าคนเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ได้ไป
อ๋อแสดงว่า คนที่ไปก็คืออยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เขาพูดจริงเล่าจริงได้แต่เราก็เป็นพยานไม่ได้เพราะว่าเราพูดไม่เป็น
แสดงว่าพี่แดงนะน่าจะไปนะเพราะว่าไม้กระเด็นมาปึ๊บพี่แดงได้ไปไหม
ไม่รู้ว่าเขาไปหรือไม่ไป
อ๋อ
ถ้าไทยบ้านก็ยังไม่ไป
ป้าท้าบ้านเห็นไหม
ไม่ไป
ไม่เห็นเห็น
เห็นเหตุการณ์นะแต่ไม่ไป
อ๋อ กลัวให้การไม่เป็นกลัวให้การไม่ได้อย่างเงี้ย หรือวันนั้นเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากนะ
ไม่ใช่อยู่เขาก็ไม่ไป
เขามากี่คนนะ
สอง
สองคนเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเหรอ
นักข่าวอีกสอง
อ๋อหน้าขาวอีกสอง
ผู้ชาย
อ๋อ
ต้องรถสีแดง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแล้ว
เขาตั้งใจมาหาเรื่องคิดไหม
คงจะ เราพูดไม่เป็นเนาะเขาก็เลย
อ๋อ
ให้การอะไรไม่ได้ก็ อยู่ที่นี่ดีแล้วแต่อยู่ในเหตุการณ์นะอยู่
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไป
วันนี้สาวฮานอยมาจากไหนเนี่ย
มาจาก <laughs> มาจากนู่น
ฮะ อ๋อจากไหน
เออนู่นกระท่อมยะหนิง
อ๋อ
ครับ
ไปกี่คลิปแล้ววันนี้
สองคลิปคลิปตำบักหุ่งสามคลิปแล้ว
อ๋อได้เยอะเลยเนี่ย
เออตอนนี้จะไปหาคลิปหน่อไม้
อ๋อ
จะไปถ่ายรูปหน่อไม้อยู่ตรงนั้นนะ
ตรงไหน
ตรงหลังบ้านชัยชาแนลไง
จะหาหน่อไม้
ไปทำคลิปหาหน่อไม้ก่อน
อ๋อ
เฮ็ดคือนะไม่ได้ไปหาดอกแต่เฮ็ดคลิปไปถ่ายคลิป
อ๋อ
แต่เห็นพี่จันหอมให้เขามาเอาหน่อยเด้อหน่อไม้นะคุณ
หน่อไม้เยอะนี่เนี่ยเอาไปต้มเนี่ย
ใครซื้อ
ก็คุณกระบะให้เอามาให้จันหอม
อ๋อ
อ๋อให้พี่จันหอมซื้อ
เดี๋ยวเขาให้
เดี๋ยวเขาให้
คุณกระบะน่ะเขาซื้อให้จันหอมประจำ
เหรอพี่จันหอมแล้วเอาไปไว้ไหนเลย
ไม่รู้แล้วเขาว่าให้แม่บุญถิ่นต้มให้แต่แม่บุญถิ่นไม่ต้ม
ต้ม
เออแมน
มีคนซื้อให้คุณกระบะน่ะ
โอ้แมนมาซื้อน้ำบอก
ใช่ซื้อน้ำชาเขียว
ไม่พอใจบอกปรับสูตรได้
ปรับสูตรได้เต็มเลย
ปรับสูตรได้มาไม่ทันเลี้ยง
มาไม่ทันเลี้ยงเนาะ
ไม่เป็นไรผมจ่ายเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ไม่ถูกใจปรับสูตรได้
นี่นะฮะ FC
อร่อยไม่อร่อยก็บอกเติม
ไปเตางอยบอกเด้อ
เราจะมานั่งทำไมอยู่ตรงนี้
จะได้อะไรอีกจะไปอะไรอีก
ไปไหน
เตางอย
ไปทำไมเตางอย
เอาอยากจะได้ชาอะไรครับหนูนาบอกว่าไม่มีชาแดงเนาะ
อ๋อ
มีอะไรก็ขายไปเท่าที่มีนั่นแหละ
เอาป้าดา
เพราะว่า
ไม่ไปไหนเหรอ
<laughs> หมดสภาพแล้วกินข้าวอิ่ม
หมดเรี่ยวหมดแรง
หมดเรี่ยวหมดแรง
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เมื่อวานไปเข้าห้องน้ำทันไหม
ทันไหมทันทัน
<laughs>
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วแมงทับพลูเอ้ยไม่รู้เป็นอะไรพักนี้น่ะ
อืม
มันกินข้าวอิ่มไงกินข้าวอิ่มหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
เนอะ อืม
มันเหนื่อยมันปวด
แมงก็พูดปวดท้องมากรอชาเขียวไม่ไหว
ปวดไปทั้งตัว
เมื่อวานเนี่ยปวดท้องนะตอนที่เขาก่อนที่จะมีเรื่องกันนั่นแหละ
เลยไม่ได้เห็นก็ตอนเขามีเรื่องเลยใช่ไหม
นอน ใช่วันนั้นตอนนั้นปวดท้องไง
ปวดท้องหนัก เสียงพี่แหละตะโกนด่าไอ้นั่นน่ะ
อืม
เสียงดังเลย มันไส้มันโมโห
เสียงดังแล้ว
มันขี่รถมาถึงนี่มันบอกตามมาตามมามันท้าคุณนาทีใช่ไหม
อืม
แล้วพี่ก็เลยบอกมึงมาหาโพงบอก
<laughs> ใจเย็น
แต่มึงมาหาโพงสิเลย
ก่อนที่จะ ถ้าไม่ปวดท้องผมก็
ดูอยู่ในเหตุการณ์แล้ว
อยู่ในเหตุการณ์จริงๆอ๋อปวดท้อง
แล้วจะทำอะไรเป็น
ฮะ
ตัวเราเล็กนิดเดียวจะทำอะไรเป็น
โอ้ย
มันกลับบ้านพอดีพอดีเลยเนาะ
เออใช่เป็นจังหวะนั้นเลย
เป็นจังหวะที่มันเอารถออกมาแล้วมากลับบ้านพอดีที่ค่อยวิ่งเอาน้ำไปส่งที่บนรถอ่ะ
อืม
แต่พี่ต่อยังดีนะดูแบบสุขุมเยือกเย็น
อืม
ดูว่าจะทำเขาจะทำอะไร <laughs> แล้วก็ จะได้ดูในเหตุการณ์แบบจะ
อืม
เก็บ memory อย่างเดียวใช่ไหม
เก็บได้แล้วก็พูดถูกด้วยเพราะว่า
อืม
เขาเย็นนะอารมณ์เขาไม่มีเลย
อ๋อพี่ต่อฟาดใครเมื่อคืนฟาดนี่เหรอ
<laughs>
ใช่ไหมพี่นุนะ
ที่ต่อป้าสายฟาด
อ๋อเห็นอ่ะขึ้นมา2,000ไม่ใช่เหรอ
เออพี่ต่ออยากเป็นสายแกอยากเป็นสายฟาดตั้งนานแล้วแกไม่ฟาดเฉย
เดี๋ยวซับ อืม อ่า
ก็เขาพูดเป็นเขาบรรยายเป็นไงเรานะดูแล้วก็ตกใจแล้วก็สั่นสั่น
โอ้ หก อืม
<laughs> ไม่เคยเห็นเนาะ
แกก็อยากเป็นสายฟาดอยู่แต่แกไม่ฟาด
มันก็เหตุการณ์เนาะมันก็ เหตุการณ์มันพาไปเนาะรวดเร็วมากเลย
ใช่ อืม
แกก็ฟาดนิ่มๆแกฟาดเป็น
นั่นแหละ
แกไม่ด่า
เราก็ไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่าเมามาเอาออกมาแล้วก็ยังไปอีก
โอเคครับ อ่า
<laughs> ยูทูบเบอร์ก็ เดินตามกันไปเดินตามกันมา
ไม่ อ่า ผมก็ยังไม่เห็นเหตุการณ์เนาะ
ก็เหมาหมดเลยเหรอ
เป็นช่วงจังหวะที่ผมพอดีปวดท้องนั่นแหละ
โอ้มันหาว่าเราเป็นหมาหมู
แป๊บเดียว
ถ้าเป็นหมาหมูคงไม่หยอดน้ำข้าวต้มจนทุกวันนี้แหละ
ก็เรื่องก็เกิดนะ อืม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องแมงทับภู Channel ครับขอบคุณมากครับผม